อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยหนูก็อยู่ข้างหน้า โอเค ไหนหนูอยู่นี่ หน้าประตูเนี่ย
ขอทางหน่อยครับทางหน่อยครับ
มีการแสดงหมาย จับกุมเพิ่มอีก1คนนะคะ
สวย
เป็นคนที่3ในวันนี้ที่สน.สำราญราษฎร์นะคะ
กรกฎแสงเย็นพันธ์ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ปกรกฎแสงเย็นพันธ์นะคะเป็น คนที่3ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแสดงหมายจับเข้าจับกุมตัวที่หน้าสน.สำราญราษฎร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการนำตัวขึ้นไปบริเวณห้องสอบสวนของสน.สำราญราษฎร์ เป็นคนที่3ในคืนนี้ ซึ่งข้างบนนั้นมีนายบารมีชัยรัตน์นางสุวรรณาตาเหล็กและล่าสุดคือนาย กรกฎ แสงเย็นพันธ์นะคะหรือปอซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ ปราศัยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมนะคะที่ ถูกจับกุมในวันนี้นะคะและก็ เป็นรายที่ 6 นะคะ ของการปราศัยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมค่ะซึ่ง มีการจับกุมไปตั้งแต่นายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกนายพริชชิวารักษ์นะคะ3คนนั้น จับกุมแล้วก็ได้มีการประกันตัวไปแล้วนะคะส่วนวันนี้มีการจับกุมนายบารมีชัยรัตน์เป็นรายที่4นะคะมีการควบคุมตัวมาที่สน.สำราญราษฎร์หลังจากนั้นนะคะก็มีคนที่มีรายชื่อว่าจะมีหมายจับนะคะก็มาที่สน.สำราญราษฎร์นะคะมาสอบถามความชัดเจนเนื่องจากไม่อยากที่จะ ถูกจับกุมนะคะโดยไม่ทราบล่วงหน้าซึ่ง มีนางสุวรรณาตาเหล็กที่มาถึงที่นี่ นะคะแล้วก็ตำรวจได้มีการนำหมายจับมาแสดงตัว แต่ว่า ในส่วนของทัพเทพ
ครับ
ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะประชาชนปลดแอกนั้นก็มาที่ บริเวณหน้าสน.สำราญราษฎร์เช่นเดียวกันนะคะรวมถึงมีกลุ่มเพื่อนที่มีรายชื่ออีก 3-4 คนที่เดินทางมาสอบถามเรื่องหมายจับ แต่ว่าล่าสุดทางตำรวจมีการนำหมายจับมาเข้า มาแสดงต่อ นายกรกฎ
ครับซึ่งนายกรกฎก็คือเป็นเหมือนเบื้องหลังเป็นทีม organize เมื่อกี้ถามน้องฟอร์ดมาเป็นทีม
ค่ะ
organize ของกลุ่มเยาวชนปลดแอกครับ
ค่ะ ฟอร์ดคะทางทนายหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้นำหมายมาแสดงต่อกรกฎแล้ว
ใช่ครับของผมยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ ผมก็ยังรออยู่ แล้วผมจะอยู่ตรงนี้จนกว่า จะมีหมาย หรือถ้าคืนนี้ไม่มีหมายมา ผมก็จะตามไปศาลด้วย ผมจะไปตามเพื่อนๆพี่ๆทุกคน แล้วหลังจากถ้าเกิดไม่มีหมายอีก ผมก็จะรออยู่ที่ศาลจนพวกเขาได้ออกมา จากนั้นค่อยกลับบ้าน
ก็จะปักหลักยาวเลย
ผมก็จะอยู่ตรงนี้ ผมบอกผมคุยกันแล้วว่าถ้ามีคนโดนรวบมาคนหนึ่งเราจะมากันให้หมด เราจะมาให้จับให้หมดทุกคน แต่เราไม่มอบตัว เราจะรอจนกว่าเจ้าหน้าที่จะมีหมาย แล้วมาควบคุมตัวเราไป
ตอนนี้มีอยู่ที่นี่อีกกี่คนคะที่มีชื่อมี น้อง ฟอร์ด
แล้วก็มีคนหนึ่งไปส่งเพื่อน ผมมา
อ๋อ จุฑาทิพย์ แสดงว่าวันนี้นะคะในการจับกลุ่มเนี่ยคือเราต้องการมาแสดงตัวตรงนี้มาสอบถาม
ครับ
นะ
คือถ้ามีหมายก็เอามาแสดงต่อว่า
มันเกิด สิ่งที่เราตั้งคำถาม เรื่องของการจับกุมตัวยังไงบ้างไหมคะเพราะว่าเหมือนกับเมื่อวันที่16ก็มาสอบถามแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ วันที่ 16 เรามากันหลายคน เรามา 10 กว่าคนนะครับ ที่มีคนที่ มีโอกาส ที่ปรากฏชื่อในสื่อว่า ออกหมายจับแล้ว 10 กว่าคน ไม่จับเราไม่สามารถ ทำให้มันชัดเจนได้ วันนั้นเราเลยกลับมา แต่พอถึงเวลาปุ๊บเราใช้ชีวิตปกติกัน เขาก็ไล่จับทีละคนทีละคนแบบนี้ ซึ่งมันเป็นการกระทำที่น่าละอายนะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่จับทีเดียวเรามาแสดงตัวพร้อมกันแล้ว
คนที่จับไปล่าสุดเนี่ยค่ะกรกฎเขาทำหน้าที่อะไรคะ
คุณกรกฎ คุณ ช่วย support เรื่องอุปกรณ์ organize นะครับ คุณกรกฎไม่เคยขึ้นปราศรัยนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงโดนคดีหนักหน่วงขนาดนี้ทำไมถึงโดน 116 จริงๆผู้ปราศรัยไม่มีใครครับสมควรโดน 116 116 มันเป็นคดีความมั่นคง
อ๋อ
แล้วผมไม่ทราบว่าไอ้คำปราศรัยของพวกเราเนี่ยมันไปกระทบความมั่นคงของใคร
อือฮึ
คำปราศรัยของเรามันตรงไปตรงมา ข้อเรียกร้องของเราก็ชัดเจนนะครับ เราต้องการให้หยุดคุกคามประชาชน ไม่หยุดครับ คุกคามหนักกว่าเดิม
ค่ะ
เราต้องการให้มีการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ถึงแบบในสภาจะเริ่มมีการดันแล้วแต่ก็ยังมี การไปล็อกหมวดนั้นหมวดนี้ ไม่เอาตรงนั้นไม่เอาตรงนี้ เราต้องการให้ยุบสภา ก็รอแก้ไขกฎกติกาให้เป็นธรรมก่อนก็ดูจะชะลอกันไปเรื่อยๆ
สำหรับคดีนี้คือวันที่ 18 กรกฎาคมซึ่งเป็นครั้งแรกที่จัดโดยเยาวชนปลดแอก
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นฟอร์ดก็คือเลขาเยาวชนปลดแอกในตอนนั้นงั้นเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะว่าจริงๆงานนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะค่ะ
ใช่ครับ สำหรับงานนั้นนะครับมันจริงๆแล้วมันแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยคือกว่า6ปีที่รัฐบาลคสช.จนถึงรัฐบาลประยุทธ์2มันต่อเนื่องกันปฏิเสธไม่ได้ครับเป็นชุดเดียวกัน รัฐธรรมนูญ ก็เอื้อให้เขาสืบทอดอำนาจ มีตลอดเวลา6ปีที่ผ่านมาประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยออกมารณรงค์สิทธิเสรีภาพต่างๆเรื่องปากท้อง ถูกดำเนินคดีถูกคุกคามถูกตามตัวถูกเชิญไปกินกาแฟในค่ายทหาร การบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีประสิทธิภาพครับประชาชนเข้าสู่เส้นความยากจนกันมาก ความเหลื่อมล้ำประเทศไทยติดอันดับแรกๆของโลก นี่คือสิ่งที่มันสะสมโควิด -19 โอเคแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้แบบ แพร่ระบาดขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลไม่สามารถเยียวยาได้ไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้คือเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทั่วถึงและทั่วหน้า
แต่การจัดการในการชุมนุมในครั้งนั้นน่ะเราจัดการกันยังไงคะเพราะโดนคดีแบบนี้มันเหมือนกับมีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วยหรือไม่
คือเราตัดสินใจจัดชุมนุมเพียง3วันหลังจากที่เกิดเคส VIP ที่ระยองอันนั้นคือชนวนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราตัดสินใจว่าเราต้องทำ ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง เราคุยกันเอง เจมส์ แฟนผมเป็นสมาชิกเยาวชนปลดแอก เสนอว่าเราควรที่จะจัดการอะไรนี้ผมก็เห็นด้วยจากนั้นเราก็โพสต์ลง Facebook พอเสียงของมวลชน สนับสนุนให้เห็นว่าสมควรจัดชุมนุมได้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเราก็เลยประกาศจัดนัดชุมนุม ไปชวนเพื่อนๆจาก สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษามาช่วย ไปติดต่อหลายๆคนแบบเรื่องอุปกรณ์เรื่องเวทีเรื่องลำโพงต่างๆเราไม่ได้ไปขอสนับสนุนจากทุนใหญ่ เราไม่ได้ไปขอสนับสนุนจากพรรคการเมืองหรือนักการเมือง ทั้งนั้น เราจัดด้วยตัวเองเราจัดด้วยคนเล็กคนน้อยคนที่อยู่เบื้องหลังเราคือประชาชน คือคนหลายพันคนที่มาวันนั้นคือคนหลายล้านคนที่ดูอยู่ที่บ้านนั่นคือเบื้องหลังของเรา
ซึ่งจากวันนั้นก็เลยเกิดกระแสเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ต่อมาใช่ไหมคะแล้วก็เลยกลายเป็นคณะประชาชนปลดแอก
ใช่ครับ ครับคณะประชาชนปลดแอก
ทั้งหมดมันก็มาจุดเริ่มต้นจากวันที่18
ครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของวันนี้จุดเริ่มต้นของการก่อตั้งคณะประชาชนปลดแอกจุดเริ่มต้น สเต็ปแรกของการจัดชุมนุมวันที่16ที่ผ่านมา
ค่ะแต่ว่าวันนั้นก็คือมี เหตุการณ์18ก็คือนำมาซึ่งหมายจับซึ่งมีคดี116ด้วยคือยุยงปลุกปั่นนะคะจาก
116 ด้วยครับ ซึ่งเป็นคดีที่หนักที่สุดมี8ข้อหาแต่116คือคดีที่ร้ายแรงที่สุด
แต่ลักษณะของการทำในวันนั้นคือวัตถุประสงค์ของเราในการจัดงานวันนั้นนะคะเรา เป็นงานแรกที่เราคิดว่า จะมีการถูกดำเนินคดีในคดีแบบนี้หรือเปล่าคะ
วันนั้นเท่าที่เราคิดว่าตอนนั้นโอเคเราอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินเราอยู่ภายใต้ของภาวะฉุกเฉิน State of Emergency ใช่ไหมครับ เราก็คิดว่าโอเคเราจัดชุมนุมวันเนี้ยอย่างมากที่สุด คิดว่าเราน่าจะโดนฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ผมเคยบอกไปว่า ถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าพรกฉุกเฉินใช้เพื่อควบคุมโรคไม่ได้เพื่อสกัดการชุมนุมแต่ถ้าหากมีการจับประชาชนที่ ออกมาชุมนุมโดยใช้พรกฉุกเฉินนั่นคือนายกโกหก ผลปรากฏว่าพรกฉุกเฉินเราก็โดน116เราก็โดน215เราก็โดนพรบความสะอาดเราก็โดน การใช้เครื่องเสียงเราก็โดนมา8ข้อหาจัดเต็มมาก ในวันที่18ที่ผ่านมามันเป็นการคุกคามประชาชนโดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ เราบอกไปแล้วว่าให้หยุดคุกคามประชาชน แต่ผลเราไม่ได้ผลตอบรับในข้อเสนอนั้นเลยข้อเสนอนั้นเป็นข้อเสนอที่ง่ายที่สุดหยุดคุกคามประชาชนไม่ต้องแก้กฎหมายไม่ต้องปรับระบบไม่ต้องปรับโครงสร้างอะไรเลยขอแค่ความจริงใจของผู้มีอำนาจความจริงใจของฝ่ายความมั่นคง ไม่มีแถมยังหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยจนถึงทุกวันนี้
ค่ะแล้วพอวันนี้ก็มีการจับกุม นะคะของฟอร์ดเองก็ต้องรอ
ครับ คือผมเป็นคนหนึ่งที่มีรายชื่อ พอผมทราบข่าวว่าจับที่บารมีไป เราก็คุยกันตามที่เราคุยกันเนาะคนที่มีรายชื่อว่าคาดว่าจะโดนหมายจับถ้าเกิดมีคนหนึ่งโดนที่เหลือตามมาที่สน.เพื่อมาทวงถาม จะได้หยุดกันสักทีครับการไปไล่จับทีละคนมันน่าเกลียด
แล้วก็จริงๆเราคือแกนนำ ในการจัดงานในวันนั้นด้วยเราก็ควร
วันที่ 18ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นคนปราศัยคนหนึ่ง
ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่ายังไงก็จะปักหลักที่นี่นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฟอร์ดทัดเทพนะคะก็มีเพื่อนอีก 2-3 คนนะคะตอนนี้ที่มาแล้ว
นี่ก็ถ้าเข้ามันตอนแรกผม
โอเค
รู้สึก
ก็เดี๋ยวคงต้องรอ
รอตรงนี้ดีกว่าถ้ามันมาก็มาลากผมไป
โอเคค่ะ เราพักกันสักครู่ในช่วงนี้นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราพักกันก่อนในช่วงนี้นะคะหลังจากที่มีรายที่3ของคืนนี้นะคะป.กรกฎ นะคะที่ ถูกจับกุมตัวถูกแสดงหมายจับไปเป็นรายที่3ของคืนนี้แล้วก็เป็นรายที่
ไปจับต่อหน้าสื่อต่างประเทศเลย
6นะคะ
รายที่6ครับ
รายที่6ค่ะจาก
ถ้าไม่นับรวมทนายอานนท์เป็นรายที่3
การปราศัย จากการปราศัยเมื่อวันที่18กรกฎาคมแต่ว่าเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์ที่นี่เนื่องจาก
ทนายอานนท์
อ๋อที่ไปคุยกับคุณเสรี
ว่ายังคงมี หลายคนที่มีรายชื่อนะคะ ว่ามีหมายจับ จากคดีปราศัยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมอยู่ที่หน้าสน.สำราญราษฎร์นะคะอย่างเช่นฟอร์ดทัดเทพซึ่งเป็นเลขาธิการคณะประชาชนปลดแอกก็มารอ การแสดงหมายจับเพื่อเข้าควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่หน้าสน.สำราญราษฎร์ถ้าหากว่ามีความคืบหน้านะคะเราจะรายงานกลับไปให้ทราบทันทีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ที่สน.สำราญราษฎร์ขอบคุณค่ะ